สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับผมเจ้าชายชี้ชัดเอกชนะชุติยานนท์ทางช่อง woy-y tv ช่องนี้แหละครับ ท่านผู้ชมครับหลังจาก กระแสยุบสภา สู้กันบับกันกับกระแสการเลือกนายกและการสนับสนุน นายกรัฐมนตรีคนที่32ของพรรคประชาชนไปยกมือให้กับ ไปลง MOU ให้กับพรรคภูมิใจไทยคือคุณอนุทินให้ได้เป็นนายก นั่นแสดงถึงอะไรครับนั่นแสดงว่าพรรคประชาชนไม่มีชิ้นดีครับ ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเพื่อ อนาคตของประเทศชาติไม่มีอะไรที่จะเป็น กระบอกเสียงเป็นปากเสียงเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องอีกต่อไปแล้วความดีความชอบตรงนี้ไม่มีแล้วครับไม่หลงเหลือแล้วนะฮะ ไปยกมือสนับสนุนกับพรรคที่โกงที่ดินของพระมหากษัตริย์เขากระโดง ไปยกมือให้กับพรรคที่มีคดีติดตัวไม่บริสุทธิ์หม่นหมองกับคดีหัวสวอยู่ และไปยกมือให้กับคนที่มี คดีเรื่องที่ทำกินและเอาไปทำสนามบินลานโชชันบีด้วย ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ อยู่ในขั้นตอนกระบวนการกฎหมายก็จริง นะครับ ยังไม่ได้ชี้ชัดว่า ผิด 100% อย่างไรแต่มีการเรียกเข้าไป แต่ยังไม่ไป นั่นคือพรรคสีน้ำเงินของคุณอนุทิน ทีนี้พรรคประชาชนล่ะครับ คุณสนับสนุนแล้ว ก่อนหน้านั้นนะครับคุณทำสิ่งที่ผู้สนับสนุนพรรคของคุณนี่นะครับตกอกตกใจคืออะไรครับการคว่ำมติที่จะลงในรัฐสภาก็คืองบประมาณนั่นเองครับจับมือกับพรรค ภูมิใจไทยระหว่างพรรค ประชาชน สองพรรคนี้ นำโดยคุณใครครับคุณเท้ง ซึ่งมีชนะติดหลังก็คือ44สสคดีมาตรา112ไปจับมือกับพรรคของเนวิน พรรคของอนุทิน คว่ำงบประมาณปีพุทธศักราช 2569 แต่สุดท้ายพรรคเพื่อไทยก็ดันจนจบครับ เงินเดือนข้าราชการเงินเดือนองค์กรวิสาหกิจเงินที่จะต้องจ่ายพ่อแม่พี่น้อง ต่างๆตั้งแต่รากหญ้าจนถึงปลายหญ้า จนสำเร็จและสองพรรคนี้ยังหน้าด้านจับมือกัน ดัน เพื่อจะให้เป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้คำถามครับ ท่านผู้ชมทางบ้านพ่อแม่พี่น้องที่กำลังติดตามชมกับเจ้าชายอยู่ตอนนี้ พรรคการเมืองดังต่อไปนี้ครับ การเลือกตั้งที่ถึงภายใน45วันหรือไม่เกิน60วันเนี่ย ท่านจะเลือกพรรคไหนครับ กฎหมายเลข1พรรคเพื่อไทย กฎหมายเลข2พรรคประชาชน กฎหมายเลข3พรรคภูมิใจไทย กฎหมายเลข4พรรคประชาธิปัตย์ กฎหมายเลข5พรรคกล้าธรรม กฎหมายเลข6เลข7เลข8เติมช่องเอาเองครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเจ้าชายชี้ชัดขอสำรวจแบบสอบถามตรงนี้ทางหน้า TikTok เลยครับ ท่านจะเลือกใคร ตามใจตัวท่านเองนะครับ ในการเลือกตั้งที่จะมาถึง ขอผลโหวตจากใจเลยนะครับ ไม่ต้องเชื่อคนอื่น ไม่ต้องตามคนอื่นนะครับ เอาใจที่ต้องการครับ เลือกใครก็กดตามหมายเลขได้เลยนะฮะ ไม่มีปัญหาครับ ยินดีกับคนที่เลือกด้วยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ เราไม่ปิดการโหวตหรอกครับ จนกว่าจะมีการเลือกตั้งนู่นแหละฮะ เราจะมาดูกันว่าผลโหวตของใครจะตรงหัวใจของประชาชนมากกว่ากันครับ จากเจ้าชายชี้ชัด ผมเอกชนะชุติยนนท์ช่อง woy-y tv คุณจะเลือกใคร อยู่ที่ใจของคุณนะครับ คุณมีสิทธิ์ มีเสียง มีทุกอย่างณตอนนี้ คุณเลือกเอาว่าคุณจะเลือกใคร ขอให้โชคดีครับ